เอาละครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผม Peeranan Gamers กับเกม Rise of eros ช่วงนี้ผมก็ห่างหายจากการทำคลิปไปสักพักหนึ่ง วันนี้ผมจะมากับคลิปเล่าประวัติตัวละครตัวละครหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวละครที่เคยถูกกล่าวหาจากการแค่อ่าน backstory สั้นๆ ว่าเป็นคนลืมผัว หนึ่งในคนเหล่านั้นก็มีผมอยู่ด้วย ก็ต้องขอโทษเธอด้วยจริงๆ พอผมได้อ่านเนื้อเรื่องหลักจริงๆแล้ว มันมีเรื่องที่ซับซ้อนและน่าเศร้ากว่านั้นเยอะ จริงๆแล้วตัวละครหญิงใน Rise of eros ถ้าได้เข้าไปอ่านในเนื้อเรื่องหลักเต็มๆจริงๆแล้ว ตัวละครแต่ละตัวมีเรื่องราวที่ค่อนข้างเศร้า แล้วก็มีภูมิหลังที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจ วันนี้ผมจะหยิบมาหนึ่งตัวก่อนละกันนะครับ นั่นก็คือ number one ของ Eros ของเรานะครับ นั่นก็คือ Inase นั่นเอง เราจะมาฟังความจริงกันนะครับว่าเธอเป็นคนลืมผัว หรือจริงๆแล้วเธอแค่เป็นคนสิ้นหวังคนหนึ่งเท่านั้นเอง Inase เธอเป็นเผ่ามนุษย์ที่เติบโตในซีเรีย หรือเมืองหลวงของพวกมนุษย์นั่นเอง เธอมีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด น้ำหนัก ห้าสิบสี่ และมีหน้าอกขนาดคับดี สิ่งที่เธอชอบทำก็คือการอ่านหนังสือ แล้วก็การได้ค้นพบวัฒนธรรม หรืออารยธรรมใหม่ๆ และอีกสิ่งหนึ่งที่เธอชอบนั่นก็คืออนิเมะชื่อดังที่มีตัวเอกเป็นหนุ่มมัธยมม.ปลายที่ถูกวางยาแล้วทำให้ตัวหดเล็กลง ตัวเขาต้องคอยสืบคดีต่างๆที่เข้ามา และต้องคอยหลบองค์กรชั่วร้ายที่คอยที่จะจัดการเขาโดยการแฝงตัวเป็นเด็กอนิเมะเรื่องนี้นั่นก็คือยอดนักสืบจิ๋วโคตวย จริงๆในเนื้อเรื่องมันไม่มีบอกหรอกครับ แต่เขาใบ้มาแค่นี้ก็น่าจะพอรู้มั้งว่าเรื่องอะไร มาดูกันที่ความสามารถพิเศษของเธอกันดีกว่านะครับ ความสามารถพิเศษของเธอนั่นก็คือความสามารถทางด้านภาษาและความรู้เรื่องอารยธรรมต่างๆบนโลกในจักรวาล Rise of eros เธอรู้หมด เพราะว่าเธอมีอาชีพเป็นศาสตราจารย์และนักวิจัยเรื่องเกี่ยวกับโบราณคดีต่างๆ มีอาชีพเป็นนักเขียนด้วยนั่นเอง ในหอสมุดแห่งชาติของประเทศซีเรียเนี่ยก็จะมีหนังสือของเธออยู่ราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เราก็ได้รู้จัก Inase กันเบื้องต้นมาบ้างแล้วนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ขอเตือนเอาไว้ก่อนนะครับ เนื้อหาหลังจากนี้จะเป็นการ spoil เนื้อเรื่องหลักที่ผมไปอ่านมาตั้งแต่ chapter หนึ่งถึง chapter สิบ จะมีเนื้อหาบางส่วนแต่เป็นของ Inase เท่านั้น เตือนไว้ก่อนนะครับว่า spoil alert นะครับ เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นด้วยการเสียชีวิตของสามีของ Inase ที่ชื่อว่าฮันเตอร์ ในเรื่องไม่ได้ระบุชัดเจนนะครับว่าฮันเตอร์เสียชีวิตด้วยเหตุผลอะไรแต่ว่าตัว Inase นั้นเสียใจเป็นอย่างมาก แล้วไม่รู้จะหาหนทางไหนที่จะทำให้ตัวเองนั้นหายโศกเศร้าจนกระทั่งเธอได้ไปรู้เรื่องเกี่ยวกับเทพโบราณที่เป็นเทพแห่งความปรารถนาไอ้คำนี้อาจจะฟังดูเหมือนกับว่าสามารถดลบันดาลคำปรารถนาได้ทุกอย่างแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีอะไรที่มากกว่านั้นความปรารถนาที่ว่านี้คือเป็นความปรารถนาของทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองชีวิตหรือแม้กระทั่งเรื่องเย่ๆก็ตามเทพบรรพกาลองค์นั้นนั่นก็คือ เอลอสนั่นเองตัว Inase ได้รู้เรื่องนี้ก็สืบเสาะหาว่าเทพองค์นี้ถูกผนึกอยู่ที่ไหนเพราะว่าในบันทึกเนี่ยรู้แค่ว่าเทพองค์นี้ถูกผนึกมาหลายพันปีแล้วแล้วเบาะแสก็ชี้ไปที่อุโมงค์เขาวงกตที่อยู่ใต้เมืองซีเรียแต่ว่าที่แห่งนั้นน่ะเป็นที่ต้องห้ามแล้วก็มีการเฝ้าระวังที่แน่นหนาเป็นอย่างมากตัว Inase เองอ่ะเลยไปจ้างทหารรับจ้างคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคาทิล่าก็คือตัวละครอีกตัวหนึ่งนั่นเองเธอมีความช่ำชองในการลอบเร้นแล้วก็มีทักษะการต่อสู้ที่ค่อนข้างสูงเธอจึงพา Inase ไปในเขาวงกตนั้นเพื่อที่จะไปในที่ที่เอลอสผนึกอยู่และพอเธอได้ไปถึงใจกลางของเขาวงกตเธอก็ได้พบกับแท่นบูชาที่มีวัตถุโบราณตั้งอยู่วัตถุชิ้นนั้นนะกำลังเรืองแสงอยู่เธอก็เลยเข้าไปสัมผัสวัตถุชิ้นนั้นน่ะได้ซึมซับความปรารถนาสูงสุดของเธอความปรารถนาเดียวของเธอที่เธอต้องการนั่นก็คือการคืนชีพสามีของตัวเองขึ้นมาหลังจากนั้นก็ได้ปรากฏร่างชายคนหนึ่งออกมาจากแสงสว่างชายคนนั้นมีรูปร่างหน้าตาและน้ำเสียงเหมือนสามีของเธอมากจนเธอคิดไปว่าชายคนนั้นเป็นสามีของเธอหรือเปล่านะแต่เปล่าเลยชายคนนั้นคือเทพผู้มีพลังอันมหาศาลเทพแห่งความปรารถนานั่นก็คือเอลอสนั่นเองต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเอลอสไม่มีรูปร่างหรือหน้าตาที่แท้จริงนะครับเขาสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตัวเองไปได้เรื่อยๆแต่สิ่งที่เขาปรากฏร่างออกมาเป็นร่างของสามี Inase นั้นก็เพราะว่าความปรารถนาของ Inase มันแรงมากจนทำให้เขาสัมผัสได้แล้วใครก็ตามที่อยู่ใกล้เขาเขาสามารถอ่านความต้องการอ่านใจ หรือสามารถเปลี่ยนรูปร่างหรือทำตามความต้องการคนนั้นได้นั่นเองยิ่งมีความปรารถนามากเท่าไหร่เอรอสก็จะยิ่งมีพลังมากขึ้นร่างของฮันเตอร์เลยเป็นอ่าเหมือนกับร่างหลักที่เอรอสจะใช้อยู่เสมอซึ่งถ้าเกิดคุณอ่านใน backstory อาจจะแปลได้ว่าเอรอสมีใบหน้าที่เหมือนกับฮันเตอร์แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเอรอสเปลี่ยนรูปร่างให้เป็นเหมือนฮันเตอร์ตามความคิดและความปรารถนาของ Inase นั่นเองตัว Inase เลยเกิดความสับสนขึ้นในใจแต่ก็ได้รับรู้ความจริงว่าไม่ใช่นั่นเองตัว Inase กับเอรอสก็ได้มีการสนทนากันขึ้นตัว Inase ได้คุยกับเอรอสว่าท่านสามารถที่จะชุบชีวิตคนตายได้ไหมตัวเอรอสบอกว่าทำได้แต่ว่าตอนนี้ข้ามีพลังไม่มากพอเพราะว่าในอดีตข้าโดนผนึกจากเจ็ดนางสนมของเขาแล้วไอเนี่ยเป็นเพียงผนึกส่วนหนึ่งที่ปลดของเขาปลดตัวเขาออกมาแต่ว่าพลังทั้งหมดของเขาอ่ะยังไม่สามารถปลดออกมาได้แล้วความทรงจำของเขาก็เลือนลานมากเพราะว่าเหมือนจะโดนผนึกไปกับที่เหล่าเทพธิดาของเขาได้กระทำกับเขาด้วยนั่นเอง และหลังจากนั้นตัวเอรอสก็สัมผัสได้ถึงวิญญาณดวงเล็กๆที่อยู่ภายใน Inase นั่นก็คือดวงวิญญาณของอดีตสนมของเขาดวงวิญญาณของเทพธิดาเอ็นวีเดียหรือเทพธิดาแห่งความริษยานั่นเองตัวเอรอสก็เลยบอกว่าเอ้ยเธอเนี่ยเป็นร่างสถิตของเทพธิดาที่เป็นอดีตสนมของฉันนะตัว Inase ก็แบบเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนแต่ก็ไม่เชื่อซะทีเดียวคราวนี้พอเกิดอันตรายขึ้นเพราะว่าได้ไปบุกรุกในสถานที่ต้องห้ามตัวเอรอสก็บอกว่าฉันจะมอบพลังศักดิ์สิทธิ์ให้เธอเพื่อที่จะเพื่อช่วยต่อสู้แต่การมอบพลังศักดิ์สิทธิ์ให้นั่นก็คือการมีอะไรกันนั่นเองตัว Inase ก็ไม่ไม่ได้ต้องการอะไรอย่างนั้นแต่ว่าเอรอสก็ได้หว่านล้อมบอกว่าถ้าเธอช่วยฉันฟื้นพลังฉันจะสามารถชุบชีวิตสามีของเธอได้ Inase ก็เกิดความลังเลแล้วก็จำยอมมีอะไรกับเอรอสด้วยถึงแม้ว่าร่างนั้นจะเป็นร่างของสามีเธอแต่เธอก็รู้อยู่แก่ใจว่าไม่ใช่ Inase ได้จำยอมมีอะไรกับเอรอสแล้วเธอก็ได้พลังศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาแล้วในหลายๆเหตุการณ์ที่จะมี Inase คอยหึงหวงแบบว่าเวลาตัวเอรอสมีสนมคนนู้นมีสนมคนนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าตัวเอรอสเองใช้ร่างของฮันเตอร์หรือรูปลักษณ์ของฮันเตอร์เพื่อมีอะไรกับบรรดา character ในเกม ตัว Inase เองก็รู้อยู่เต็มอกว่านั่นไม่ใช่สามีเธอแต่ทั้งรูปร่างหน้าตาแล้วด้วยความรักฝังใจที่มีต่อฮันเตอร์ ตัว Inase เองแหละเลยอดที่จะหึงหวงไม่ได้จริงๆ ส่วน Inase ก็เคยถามเอรอสว่าไม่คิดจะใช้รูปลักษณ์อื่นบ้างเลยเหรอ ตัวเอรอสก็พูดมาได้แบบจะว่ายังไงดีอะเขาบอกว่ามันเป็นรูปลักษณ์ที่สะดวกที่สุดแล้ว เขาขี้เกียจเปลี่ยนเป็นแบบอื่น ใช้รูปลักษณ์นี้แหละง่ายที่สุดแล้ว ทั้งๆที่เขาสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นใครก็ได้ แต่เขากลับเลือกที่จะใช้ฮันเตอร์ด้วยความจงใจให้ Inase เกิดการหึงหวงในตัวเขานั่นเอง ในสถานการณ์แบบนี้คนที่ทุกข์ทรมานใจที่สุดก็คือ Inase เพราะว่าต่อให้นั่นไม่ใช่ฮันเตอร์ คนที่เธอรักที่สุดแล้วคนที่เธอลืมไม่ลง มันมันเหมือนมีชีวิตอยู่ตรงหน้าแต่อยู่กับหญิงอื่น แล้วก็ทำอย่างว่าคนที่แบบลืมไม่ได้อย่างเธอก็น่าจะเจ็บปวดใจอยู่พอสมควร เรียกว่าเจ็บปวดใจมากเลยดีกว่า ตัว Inase เองนั้นก็รู้สึกผิดอยู่เช่นเดียวกัน มันจะเปิดเผยในเนื้อเรื่อง chapter ที่เท่าไหร่ผมจำไม่ค่อยได้นะ ตัวเธอได้ไปเยี่ยมหลุมศพของฮันเตอร์กับคาทิล่า เธอได้ระบายเรื่องที่อัดอั้นตันใจให้คาทิล่าฟังว่าที่เธอทำทั้งหมดเนี่ยเพื่อที่ต้องการที่จะชุบชีวิตฮันเตอร์มาเท่านั้น ตัวคาทิล่าเองก็ได้ถามว่าแล้วถ้าชุบชีวิตฮันเตอร์ขึ้นมา เธอจะมีความสุขจริงๆหรอ แล้วตัวฮันเตอร์เองล่ะจะมีความสุขไหมที่ชุบชีวิตเธอขึ้นมาด้วยวิธีไหน ตัว Inase เองก็ครุ่นคิดแล้วก็ได้พูดไปตรงๆว่าเธอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการที่ชุบชีวิตฮันเตอร์ขึ้นมาแล้วเธอเองจะมีความสุขไหม แล้วการที่ฮันเตอร์ได้รับรู้ว่าเขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาโดยที่เธอนั้นต้องไปทำอะไร เขาจะมีความสุขหรือเปล่า แต่แน่นอนว่าตัว Inase เองก็ไม่ได้มีความสุขกับการที่จะต้องมีอะไรกับเอรอส ตัวคาทิล่าก็เลยพูดไปว่าเธอควรปล่อยวางอดีตนะ เพราะว่าการที่เธอไปยุ่งกับอดีต มันอาจจะไม่ทำให้เธอมีความสุข และตัวฮันเตอร์เองฟื้นขึ้นมา เขาอาจจะยิ่งทุกข์ยิ่งกว่าเดิมก็ได้ เธอควรจะปล่อยให้มันเป็นไปนะ แต่ตัวฉันเองไม่ได้บอกให้เธอลืมฮันเตอร์ แต่ไม่อยากให้การที่จมอยู่กับอดีตแล้วมันมานั่งทุกข์ยิ่งกว่าเดิม ตัว Inase ก็เลยบอกลาฮันเตอร์เป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็บอกว่าจะมาเยี่ยมอีก ซึ่งแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วตัว Inase เองต้องการตัวสามีเธอแบบมากๆ แต่ว่าเธอก็ได้คิดวนไปวนมาว่ามันควรที่จะชุบชีวิตไหม เกิดความลังเลขึ้น ทุกคนที่ฟังถึงตรงนี้อาจจะเกิดคำถามว่าทำไม Inase ถึงไม่ถอนตัวหรือออกมาจากกลุ่ม หลังจากตัดสินใจที่จะไม่ชุบชีวิตสามีแล้ว ในเหตุการณ์นั้นตัว Inase ต้องเป็นกำลังรบในการที่จะไปต่อกรกับเจ้าแห่งความมืด แต่พอหลังจากเหตุการณ์ที่พวกกลุ่มของ Inase ได้เอาชนะ นี่เป็น spoil นะครับ เอาชนะเจ้าแห่งความมืดได้ ตัว Inase ก็เหมือนจะถอนตัวแบบเงียบๆ โดยที่ ไม่ติดต่อใครไม่คุยกับใครเลย แต่ มัน ดันเกิดปัญหาขึ้น ตรงที่เหล่าเทพธิดาที่กลับมาเกิดในร่างมนุษย์เนี่ยมันมีเหตุผลอยู่ ก็คือเหล่าเทพธิดาเมื่อหลายพันปีก่อนเกิดสงครามเหล่าเทพขึ้น พวกนางเนี่ยได้บาดเจ็บจนถึงกับขั้นแบบเกือบจะดับสูญไปเลยทีเดียว แต่พวกเธอด้วยความเป็นเทพเธอจะไม่ดับสูญแต่เธอแค่อ่อนแรงลง ก็กลับมาเกิดใหม่ในร่างมนุษย์เพื่อที่จะกักเก็บพลังเพื่อที่จะกลับไปเป็นเทพธิดาอีกครั้งหนึ่ง แล้วคราวนี้ตัว Inase เองซึ่งเป็นร่างสถิตของเทพธิดาแห่งความริษยาได้ รับพลังศักดิ์สิทธิ์ การที่ได้รับพลังศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่ใช่แค่เพียง Inase มีพลังที่มากกว่ามนุษย์ปกติอย่างเดียว แต่พลังศักดิ์สิทธิ์นั้นน่ะดันมันจะไปฟื้นฟูวิญญาณของเทพธิดาที่อยู่ในร่างด้วย แล้วคราวนี้ถ้าเกิด Inase ขาดพลังศักดิ์สิทธิ์ทั้งๆที่เมื่อก่อนเนี่ยได้รับมาตลอด ดวงวิญญาณของตัวร่างตัวของตัวเทพธิดาเนี่ยจะยิ่งมีพลังมากขึ้น กลับกันร่างมนุษย์จะยิ่งมีพลังน้อยลง เริ่มเป็นมนุษย์ธรรมดามากขึ้น คราวนี้มันจะเกิด balance ไม่เท่ากัน วิญญาณเทพธิดาจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น แล้วตัว Inase นั้นก็ยิ่งอ่อนแอลง ร่างต้นยิ่งอ่อนแอลง ก็จะยิ่งทำให้รองรับพลังเทพไม่ได้ กลายเป็นว่าเหมือน Inase นั้นขาดพลังศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ ตัวเอรอสก็เป็นห่วง ก็เลยต้องไปเกลี้ยกล่อม ใช่ไปเกลี้ยกล่อมให้ Inase นะอยู่ต่อ Inase อยากจะถอนตัวเพราะว่ามีความน้อยใจเกิดขึ้น แล้วก็รู้สึกผิดหลายๆเรื่องด้วย แต่สุดท้ายแล้วก็ เอรอสก็ง้อสำเร็จด้วยหลายๆประการ เดี๋ยวไว้ค่อยเล่าในเหตุการณ์ของเทพธิดาองค์อื่น หรือตัวละครอื่นแล้วกันนะครับ มันมีเล่าถึงแน่นอน คราวนี้เราก็สรุปได้ว่า Inase จริงๆแล้วเธอนั้นไม่เคยที่จะลืมสามีของเธอเลย แม้แต่วินาทีเดียว กลับกันเอรอสยิ่งทำให้ตอกย้ำแล้วก็ยังจะซ้ำเติมความเจ็บปวดของเธออยู่เรื่อยๆ ในเรื่องนี้ Inase เหมือนถูกกระทำแล้วก็จมอยู่กับภาพจำในอดีต จะสุขก็ไม่เต็มที่ จะทุกข์ก็เรียกได้ว่าทุกข์แบบสุดๆ ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวในอนาคตแน่นอนผมจะมีเรื่องเล่าของตัวละครอื่นมาให้ฟังรันทดไม่แพ้กันแน่นอน แต่โดยรวมก็มาอธิบายแทนตัวเธอที่ผมเคยกล่าวหาเธอไว้ว่าเธอเป็นคนลืมผัว ก็ต้องขอโทษเธอในคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เอาละครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กันด้วยแล้วกันนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Donate Super Chat Super Thanks ต่างๆ นานา แล้วก็มีระบบสมาชิกขั้นต่ำเดือนละยี่สิบบาท เท่านั้นเองนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากสนับสนุน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสักนิดนึงนะครับ ขอบคุณมากจริงๆสำหรับคนที่กด Subscribe นะ แล้วก็ยังสามารถเข้ามาพูดคุยผมในไลฟ์ได้นะครับ จะไลฟ์เกือบทุกวันแล้วครับ ถ้าเกิดไม่มีมานั่งตัดคลิปแบบนี้นะครับ หรือทำคลิปรีวิวอะไรเงี้ย ก็จะ live stream พูดคุย ไม่ว่าจะเป็นนอกจากเรื่องเกมหรืออัปเดตข่าวสารภายในเกมนี้นะครับ หรือจะอาจจะมีเกมอื่นบ้างแซมๆแก้เลี่ยนนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ อันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากจริงๆครับ ไปละ บ๊ายบาย see you again next time ครับ